ดาวเสาร์โคจรผิดปกตินะคะ ยี่สิบสาม สิงหาคมย้ายภพเรือนนะคะ รอบนี้ก็คือวิปริตถอยหลังนะคะ เข้าสู่ภพเรือนใดส่งผลอย่างไรกับ สาม เรื่องของชาวมีนไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน ก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องการตีความดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามไว้นะคะ ชาวมีนนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวเสาร์โคจรย้ายมาทับลัคนานะคะ การที่ดาวเสาร์ทับลัคนาก็มาพร้อมกับเรื่องความเหนื่อยความเครียดนะคะ นอกจากนี้จะเป็นเรื่องราวของความหมายดาวเสาร์นะคะ ก็คือเรื่องลาภผลนะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ ดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลังนะคะ กลับเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะ ก็คือพักจากการทับลัคนานะ ส่งผลกับเรื่องความทุกข์ความเครียดนะคะ เรื่องความกดดันแบกรับต่างๆ มีลักษณะเบาลงนะ บางทีก็จะหมายถึงเรื่องของชาวมีนนะคะ เข้าสู่สภาวะปลีกตัวปลีกวิเวกมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกประเภทเบื่อสังคมนะ หรือว่าได้รับมอบหมายการงานที่มาจะต้องใช้สมาธินะคะ ทำคนเดียวหรือว่าเป็นช่วงที่เรื่องของการเดินทางไกลการเก็บตัวการที่ซุ่มทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวมีนในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมไปนะคะ สำหรับความหมายของดาวเสาร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนลาภะถือว่าลาภผลนะคะ โคจรถอยหลังมาร่วมกับราหูคู่มิตรในภพเรือนวินาศ ดังนั้นชาวมีนนะคะ ก็ก่อเกิดความไปกระตุ้นเรื่องราว เกี่ยวข้องกับลาภผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาภผลบางอย่างที่เกิดขึ้นจากทางไกลนะคะ ก็จะมีกลับมาในช่วงนี้นะคะ เรื่องผู้สนับสนุนที่ไม่ออกหน้าออกตานะ เรียกว่าชาวมีนนะคะ หากที่ผ่านมามีลักษณะการห่างหายของคนสนับสนุนคนอยู่เบื้องหลังหรือคนที่ให้ความเกื้อหนุนนะ ช่วงนี้ถือว่าจะเป็นสภาวะที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือแม้แต่การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเชิงการเงินการ support นะคะ หรือว่าผู้สนับสนุนไม่ออกหน้าออกตาการคบหาแบบลับๆนะคะ หรือเงินทองที่ได้จากทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็อาจจะมีมาดีขึ้นนะคะ ในภพเรือนวินาศนะคะ เป็นความหมายกึ่งดีกึ่งเสียนะคะ สำหรับความหมายที่ดีก็คือเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ดังนั้นดาวลาภผลถอยไปอยู่นะ ก็มีโชคลาภไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องดาวเสาร์นะ ก็คือเรื่องสินทรัพย์นะคะ เรื่องสวนไร่นาการเกษตรต่างๆ เรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ บ้านช่องบ้านเรือนนะ เรียกว่าชาวมีนก็อาจจะมีโชคดีนะคะ บางทีก็เป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ หรือเป็นความหมายเชิงหาเงินนะ โดยใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะ ได้ประโยชน์ความงอกงามบางอย่างมาจากการถือครองนะ เรียกว่าช่วงนี้ชาวมีนก็จะก่อเกิดโชคดีประเภทได้จากสินทรัพย์นะคะ การมีความเพิ่มพูนจากสิ่งที่ถือครองนะ โดยเกิดขึ้นในช่วงสิงหาคมถึงกุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะคะ นับว่าดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเหนื่อยๆเครียดๆนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่ภพกึ่งดีกึ่งเสียนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวมีนอาจจะมีสภาวะทางจิตใจที่ตึงเครียดน้อยลงนะคะ บางทีปัญหาไม่ได้ถูกคลี่คลายหรือหายไปเหมือนนิยายนะ แต่ว่า เกิดจากการที่ชาวมีนนะคะ เกิดพุทธิปัญญาเข้าใจปัญหาตกผลึกเรื่องราวต่างๆในชีวิตก็ทำให้ปลงตกได้นะคะ หรือว่าคิดอ่านเรื่องราวใดๆมันก็ดูสมองแจ่มใสขึ้นนะคะ มีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นทำให้การบริหารความเครียดก็ถือว่าดีขึ้นได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะ ดาวเสาร์ไปอยู่ร่วมกับราหูนะคะ ถือเป็นคู่มิตรนะ ดังนั้นคู่มิตรในภพเรือนวินาศนี้นะคะ ชาวมีนนะคะ มีทั้งเรื่องที่ดีก็คือการได้เงินก้อนนะคะ ได้ข้าวของชิ้นใหญ่หรือได้บ้านได้รถได้ทำสำเร็จเกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังหมายมั่นปั้นมือโดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรั่วไหลได้ ช่วงนี้จึงเป็นได้กับการมักใช้จ่ายเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้เป็นกับการแก้ไขปัญหานะคะ บางทีเป็นเรื่องรีโนเวทซ่อมบ้านซ่อมรถให้มันกลับมาใช้งานได้ดีหรือหาผลประโยชน์ต่อเนื่องไปนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะควักเงินก้อนนะเพื่อแก้ไขปัญหาเรื้อรังบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องครัวเรือนเรื่องบ้านช่องนะคะ ก็เกิดลาภผลนะคะ ประเภทได้สินทรัพย์กู้ผ่านหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดเชิงสินทรัพย์เกิดขึ้นได้รถนะคะ หรือสิ่งที่ต้องการอยากได้อยากมีก็มีสิทธิ์ได้มา แต่ก็มาพร้อมกับภาระหนี้สินนะคะ และความรั่วไหลเชิงการใช้เงิน อันถือว่าเป็นลาภผลนะคะ แต่ก็มาพร้อมกับหนี้สินได้นะ เนื่องจากภพเรือนวินาศก็คือความรั่วไหลหรือหนี้สินนั่นเองนะคะ อีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่ต้องระมัดระวังนะ ความเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ หยิบจับทำอะไรบางทีมันเป็นเชิงบานปลายนะคะ ตกกระไดพลอยโจรหรือว่าควบคุมไม่อยู่นะ กับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถือว่าชาวมีนต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการจับจ่ายใช้สอยการวางแผนนะคะ นอกจากนี้ดาวคู่มิตรใหญ่ก็อาจทำให้เราใจใหญ่ใจกล้ากล้าลงทุนนะคะ กับเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าอยากมั่นคงอยากประสบความสำเร็จนะ ถือว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังความคิดเชิงนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในเชิงการแบกรับบางทีก็จะมีเรื่องด่วนๆรีบๆมานะคะ เป็นเรื่องเครือญาติเรื่องที่ไม่ใช่ของเราโดยตรงนะคะ ก็อาจจะมีมารบกวนชาวมีนได้เหมือนกันนะ เนื่องจากดาวคู่มิตรใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงนะคะ อะไรที่ไม่ได้อยู่ในแผนการนะคะ บางทีก็จะมีมาบ่อยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความพอเหมาะพอดีของชาวมีนในการช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ เป็นความวิปริตของดาวเสาร์นะ ซึ่งในข้อดีก็มีนะคะ ในข้อที่เขาวิปริตก็คือความผิดปกติผันผวนนะคะ ก็คือเรื่องลาภผล เป็นได้นะคะ ที่ช่วงดังกล่าวลาภผลของชาวมีนนะคะ มีลักษณะวกวนยึกยักเช่นจะได้ลาภอะไรมักจะต้องลงทุนก่อนนะ เช่นอยากจะมีสินทรัพย์บางทีก็ต้องแลกมากับเรื่องการปรับปรุงตกแต่งต่อเติมนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการได้ลาภก็มีความเหน็ดเหนื่อยได้นะ เพราะมีความสลับซับซ้อนยากเหนื่อยนะคะ เป็นความวกวนเชิงสินทรัพย์ได้ บางท่านก็เอาของเก่ากลับมาทำใหม่นะคะ โปรเจกต์โครงการที่คิดไว้ในอดีตนะคะ บางทีก็ดึงเอามาทำในช่วงนี้นะ หรือบางอย่างที่ทำไม่สำเร็จในช่วงที่ผ่านมา ก็มีเหตุให้เราต้องเอามาทำต่อในช่วงนี้ได้เช่นกัน มีความเกี่ยวข้องรับผิดชอบโปรเจกต์โครงการใหญ่นะคะ หรือความเสี่ยงสูงนะ หากเราพูดถึงเชิง การงานความรับผิดชอบได้นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ชาวมีนในช่วงดังกล่าว ไม่ค่อยมีเวลานะ เนื่องจากต้องทุ่มเทใช้สมาธิมีเรื่องโฟกัสนะคะ ทำให้ชาวมีนถือว่าก่อเกิดภารกิจโครงการที่พันธนาการไว้นะ ทำให้ต้องใช้เวลาไปในช่วงดังกล่าวกับเรื่องราวที่กล่าวไปนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวเสาร์จากเดิมที่ทับลัคนานะคะ ส่งผลในเชิงดวงแตกเรื่องคบหาเรื่องความสัมพันธ์เรียกว่าเปราะบางนะคะ หรือว่าท่านก็จะมีลักษณะเดินทางไปมานะ เมื่อดาวเสาร์นะคะ เขาหลบออกจากการทับลัคนาก็ส่งผลความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะมีจังหวะโมเมนต์ที่ปรับความเข้าใจนะคะ มีความเป็นดวงแตกลดลงนะ เนื่องจากถอยออกจากการทับลัคนานะคะ ดังนั้นบรรยากาศความรักการคบหาก็อาจจะดีขึ้นได้นะ นอกจากนี้ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ การคบหาเชิงทางไกลนะคะ ผู้สนับสนุนหรือการกลับมาพูดคุยรีเทิร์นเชิงความรักก็เป็นได้เช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนานะในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็นำพาทั้งเรื่องเหนื่อยๆนะคะ เครียดเครียดรวมทั้งบางท่านก็ปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังนะ มีลักษณะเรื่องราวโรคประจำตัวได้นะคะ ในจังหวะที่ดาวถอยหลังนะ เรื่องโทษทุกข์เรื่องสุขภาพนะคะ ก็ถอยไปด้วย ดังนั้นจึงถือว่าอาจจะหมายถึงจังหวะพักฟื้นนะคะ พักผ่อนร่างกายหรืออยู่ในมุมสงบปลีกวิเวก ท่านนะคะ ก็อาจจะมีจังหวะช่วงพักผ่อนยาวๆในช่วงสิงหาคมถึงกุมภาพันธ์นะ เนื่องจากมันก็คาบเกี่ยวกับช่วงเทศกาลต่างๆนะ เรียกว่าชาวมีนนะคะ ก็มีสภาวะเชิงสุขภาพร่างกายที่มีเหตุให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ ในช่วงดังกล่าวถือว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่เกิดขึ้นจากความวิปริตนะคะ ก็จะเป็นอยู่ถึงช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ในส่วนของเรื่องดีก็ขอให้ได้รับกันนะคะ ในขณะที่เรื่องต้องระวังนะคะ ก็ฟังไว้เพื่อเตือนใจนะ โดยดาวเสาร์ก็จะกลับมาทับลัคนาชาวมีนอีกครั้งในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ จะดีมากดีน้อยอย่างไรนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาด้วยนะคะ สำหรับการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายภาพรวมนะคะ จากดาวใหญ่ ดังนั้นดาวในพื้นดวงของแต่ละท่านมันอาจจะมีความแตกต่างจากนี้ไปบ้างนะคะ ขอให้ชาวมีนโชคดีทุกท่าน แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ